เหมือนสูตรคุณพ่อเริ่มกลับมาเดินดีแล้วใช่ไหมพ่อ
ครับ แต่แต่สูตรต่างประเทศนี่ เอฟ ซี โทรมาติดตามขอหลายหลายท่านเหมือนกันบอกว่า
อืม
แม่นทุกครั้ง
โอ้เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมพ่อ
ครับเขาไปรูดได้ไม่เคยไม่เคยเสีย เขาได้ทุกรอบ
อืม
เขาพอได้ค่าปลาทูเลย
โอ้แล้วรัฐบาลไทยเขาถูกเยอะไหมพ่อ
ครับเขาก็บางคนก็เอาไปกลับตัวก็ถูกเยอะเหมือนกัน
อ๋อเขาไปกลับตัวถูกเยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็แสดงว่าเขา เอฟ ซี บางท่านก็ดวงดีด้วยแหละ
อืมครับ
ที่เอาไปกลับตัวอะไรได้เหมือนชุดก่อน
ครับครับผมก็คือตัวโต๊ะ
ก็ซื้อเป็น
ครับครับผม อ๋อนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกไปไหนเนาะ วันนี้ต่องวดให้เลยนะพ่อเนาะ
ครับ
คลื่นอาจจะไม่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ
เห็น เห็น เอฟซี เขาออกกันออกกันรู้สึกเหมือนเป็นอะไรหรือเปล่าเหมือน
คลื่นไม่ค่อยดีทำไมไม่ดูล่ะ
คิดว่าไม่ได้ต่องวดหรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยดูเนาะแต่ว่ามันมาวันนี้ต่องวดให้เลยนะพ่อเนาะ
ครับต่องวดให้เลย
ก็คือมีทั้งรัฐบาลไทยทั้งต่างประเทศ
ครับ
พิเศษท้ายที่ว่าฝันว่าอะไรนะ ฝันว่ามีเด็กมาบอกแล้วได้ฝันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพ่อ
ก็ไม่มีเพิ่มเติมครับก็ฝันว่าตอนนั้นเขามาบอกว่าเด็กมาบอกว่าสี่ห้าห้า
ครับ
ก็ออก สามห้าหกเนี่ยนะมันก็ผิดแต้มเดียว
อื ม ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ฝันครับรอดูโค้งสุดท้ายถ้าฝันยังไงได้รับยังไงก็จะให้อีกรอบหนึ่ง
ครับครับแล้วเลขลับว่ายังไงพ่อเขาบอกจะให้อีกไหมงวดนี้
ก็ไม่ได้ครับคอยดูถ้าให้เขาก็โทรมาบอกเลย
อืม ครับถ้าเขาให้เขาก็จะโทรมาบอกอีกนะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าเลขลับก็น่าสนใจนะพ่อเลขเม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
ครับแต่ เลขเด็กแฝดที่ เขาเขาก็หยุดให้แล้วแต่แต่เมื่อวานนี้เขาจับลอตเตอรี่ให้แม่เขาถูกประมาณยี่สิบใบครับ
โอ้ถูกตัวไหนพ่อ
ถูกแต่ ถูกเลขหน้าเลขท้ายสามตัวสองตัวหมดเลยแต่
ลอตเตอรี่ยี่สิบใบ
ครับแต่แต่ตอนนี้เดี๋ยวงวดหน้าก็จะลองโทรติดตามเขาดู
โอ้ เลขเด็กแฝดที่เคยออกที่มันแม่นๆมาก่อนนะบ่พ่อ
ครับ แต่ถ้ายังไงก็จะลองติดตามเอามาให้
อืม
แต่เขาแม่เขาไม่ไม่ได้ซื้อหรอกลูกเขา จับให้เพราะว่า เขาไม่อยากเล่นเพราะเข้าพรรษาเขาว่าจะพักก่อนอย่างนี้นะ
อื
ถ้าออกพรรษาเนี่ยเขาจะได้อะไรก็เขาจะบอกมาอยู่
ม ครับครับผม ก็คือเด็กเป็นคุณแม่ของน้องเด็กแฝดเป็นเด็กแฝดเป็นเด็กมีเซนส์
ครับ
บอกเลขนี่แม่นขนาดเลยนะพ่อเนาะ
ครับแม่น
เคยเคยถูกสามตัวกี่งวดพ่อแต่ก่อนน้องน้องเด็กแฝด
โอ้ก็ถูกถูกนับไม่ถ้วนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ งวดเมื่อกี้เขาก็จับลอตเตอรี่ให้แม่เขาถูกเลขหน้าเลขหลังไอ้สามตัวท้ายนะสามตัวหน้าเนี่ยได้เกือบยี่สิบใบ
เออ ครับ ครับครับพ่อ อืมครับ
เขาก็แสดงว่าเขาก็จับให้แม่นอยู่
ครับ อืม สูตรสูตรคำนวณ
เพิ่นเพิ่นมีเซนส์แต่น้อยเนาะ เพิ่นให้แนวทางแม่นมาแต่น้อยเนาะ
เออ ครับ
ครับ
ค่ะเนาะ
เขาให้มาตั้งแต่น้อยๆก็ถูกมาตลอดเลย
ครับ เอาอย่างงี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนอยากได้ เผื่ออยากได้แนวทางของคุณแม่น้องเด็กแฝดหรือว่าของเด็กแฝดเนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามา อยากได้เลขลับก็บอก
ครับ
หรือว่าอยากได้เลขเมษนาก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยวจะติดตามให้
ครับ ถ้าอยากได้
ครับแต่สำหรับสูตรคำนวณของก็อย่าลืมอย่าทิ้งก็เหมือนเดิม
ครับ ครับผม ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม นะครับ แล้วที่มาที่ไปเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพ่อ อันสูตรคำนวณที่มันถูกมาแม่นๆของคุณพ่อเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงพ่อ
ก็ก็ก็สูตรคำนวณไปตามแนวทางที่ตามสูตรที่เคยคำนวณนะครับ
พ่อไปเรียนมาใช่ไหมพ่อ
ครับไปเรียนมา
อ๋อ ตอนนั้นใช้เงินกี่บาทในการเรียนพ่อ
ก็ประมาณสามร้อย สามร้อยนี่ค่าครูอีกไอ้ยกถ้วยอย่างอื่นนี่ก็ประมาณสิบสองบาท
อ๋อ โอ้ แต่ก่อนเงินสามร้อยก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะพ่อเนาะ
ครับสมมันไอ้ค่าสมนาคุณเขา
อืม
เออให้สามร้อยแต่ก่อนแต่ว่าค่าครูเขาจริงๆก็สิบสองบาทถ้าเป็นพันเป็นหมื่นขึ้นไปอย่าไปเชื่อเพราะว่าเขาหลอกเอาเงินถ้าสิบสองบาทหรือว่าหกบาทนี่ไม่ของจริง
อืม ครับ
ครับถ้าถ้า
ครับ ก็ไม่ได้ยิน
ครับถ้าของของแท้มันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
ไอ้เรื่องทำไม่ถูกตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะได้ดีไม่ดีมาตั้งสองเลย
อืม เออ เออ ครับผม
อย่างเมื่อเมื่อคืนเนี่ยผมให้วิ่งศูนย์วิ่งอะไรหรือวิ่งห้าก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ไอ้สูตรที่ให้ต่างประเทศนะ
ครับ
แต่ให้ล่างตัวเดียวคือสี่ก็มาจริงๆมันได้ตามอย่างนั้น
อืมครับครับผม เออ เนาะ ไหนๆมาแล้วก็เอาต่างประเทศไปด้วยรัฐบาลไทย
เพราะว่าวันนี้ได้โอกาสดีเนาะมาวันวันนี้วันอังคารเนาะพรุ่งนี้ก็เนี่ยทางต่างประเทศ
ครับ ยังเหลือเวลาอีกวันหนึ่ง
ครับก็เอาเอาเริ่มเลยเนาะ
ครับ
ต่างประเทศนะครับวันพรุ่งนี้วันที่สามกันยายนปีหกแปดนะครับแนวทางต่างประเทศให้วิ่งรูดสองบนครับแล้วก็วิ่งรูดล่างหนึ่งแต่วันนี้ให้เพิ่มอีกสองชุดละมั้งครับอาจจะเยอะกว่าเก่าหน่อยหนึ่งคือสี่สามตัวนะครับให้สี่สองเจ็ด สี่สองเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งสอง
ครับ
ในต่างประเทศเน้นที่สี่สองเจ็ดแปดหนึ่งสองส่วนตัวกันก็หนึ่งสองสี่
อืม ครับ
เก้าสองห้า
ครับ
แต่ทีนี้สองตัวให้กลับตัวด้วยแล้วก็ซื้อกันบนล่างด้วยทุกตัวครับ
ครับ
มีสองเจ็ดหนึ่งสองตัวเน้นตัวรองก็ตัวกันก็คือสองสี่หนึ่งสี่สองห้าครับ
ครับ
มีแค่นั้นแหละแล้วก็ส่วนสี่ตัวให้เหมือนเดิมทุกงวดพิเศษสี่ตัวคือหนึ่งสี่สองเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ครับย้ำอีกรอบก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ นี่แล้ว สองตัวให้กลับตัวด้วย ซื้อได้ทำบุญแค่นั้นเลยครับทีนี้ต่อรัฐบาลไทยเนาะ
ครับผม ครับ
ส่วนรัฐบาลไทยของอาจารย์ยอดนะครับ วันที่สิบหกกันยายน ปีหกแปดนะครับ ให้วิ่งรูดไปที่ศูนย์บนนะครับ วิ่งศูนย์บนวิ่งรูดล่างสี่ครับ
ครับ
ส่วนจับคู่ให้ ยังไม่ได้เน้นนะครับ เราเอาไว้โค้งสุดท้ายจับคู่สามตัวให้ หกศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม งวดนี้อาจารย์ยอดมั่นใจว่าศูนย์ยังไงต้องมาอย่างเกินร้อย
อืม ครับผม
ศูนย์เด่นใช่ไหมคะพ่อ
ครับศูนย์นี่เด่นเลยตามที่เคย
อ้อ
คำนวณมาในสูตรงวดนี้เข้าศูนย์
ครับ ครับ
ก่อนๆที่ผ่านมายังไม่เข้าศูนย์เลยครับ
อ้อ ครับพ่อ
แล้วก็มี สามตัวนะครับก็สองตัวให้บนและล่างแต่ยังไม่เน้นนะครับมีศูนย์สามศูนย์สี่
อืมค่ะ
ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์ห้า แล้วก็หกหก
ค่ะ
ส่วนพิเศษยังไงก็ต้อง เน้นอยู่แล้วเพราะว่าให้พิเศษเนาะมันเน้นแหละ
ครับ
ทุกทุกงวดแหละ คือพิเศษตัวเดียวคือหกสี่ครับ
หกสี่
ครับตัวกันเจ็ดห้ามีแค่นั้นแหละครับ
อืม
อืม
ครับ
หรือว่าใครอยากไปกลับเป็นเก้าศูนย์สี่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
นี่ ครับ ได้หมดเลยครับ
แต่ว่าเด่นศูนย์ใช่ไหมคะในสูตรของอาจารย์
ครับงวดนี้มีศูนย์แน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหลักสิบหลักหน่วยอย่างนี้ไม่รู้แต่ให้เอฟ
อืม ค่ะ
ซี กลับตัวด้วยและอย่างหนึ่งคือซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทยวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ให้วิ่งบนศูนย์ ให้วิ่งล่างสี่ ส่วนจับคู่สามตัวให้มี หกศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์สาม ส่วนสองตัวก็มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็หกหก ส่วนล่างพิเศษทุกงวดครับ คือ ล่างพิเศษมีเม็ดเดียวนะครับคือหกสี่เม็ดเดียวให้เอฟซี
ครับ
เอาไปพิจารณาหยิบฉลากลอตเตอรี่ตอนนี้ยังไม่ออกหรอกลอตเตอรี่แต่ว่า ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาก็ติดต่อได้เลย
ครับ
ครับตัวตัวกันก็เจ็ดห้าครับ
อืมครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณที่คุณพ่อคำนวณอยู่ประจำนะพ่อเนาะ
อืม
ครับสูตรคำนวณของรัฐบาลนะครับ
ก็ ก็คือที่มันเข้า ห้าหกสาม ถูกสามตัวโต๊ดนี่ก็คือมาจากสูตรตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับมาจากสูตรตัวนี้แหละครับ
เออ
ก็เน้นให้อยู่
ครับ
ค่ะ สูตรตัวนี้
ก็คือถ้า F เอฟ ซี ไม่เห็นก็ไปดูย้อนหลังก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับให้ไปดูย้อนหลังก็ได้
ลงไว้ให้อยู่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
อืม
และโค้งสุดท้ายก็ก็ย้ำอีกย้ำสูตรเหมือนเดิมนะคะ
ครับย้ำเหมือนเดิม
เออ
เมื่อกี้นะคะ
ครับย้ำให้ย้ำให้ทุกรอบครับ
อืม
แล้วสูตรนี้ใช้มาแล้วกี่ปีคะพ่อ
โอ้ผมใช้มาตั้งแต่ ปีสามห้านะครับสูตร
อืม
สูตรนี้นะที่ไปร่ำเรียนมานะ
ค่ะ แล้วได้ ได้เปลี่ยนแปลงสูตรบ้างไหมคะ?
ก็เปลี่ยนไปก็ได้ตัวเดิมเหมือนกัน
อืม
เรียนไม่รู้กี่สูตรก็ ตก ตกมาอยู่ ในเกณฑ์นี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ครับ
จะเปลี่ยนยังไงก็มามาลงในในตัวนี้แหละ แต่ศูนย์ยังไงก็วันที่ สิบหก กันยายนนี้ศูนย์ยังไงต้องมาเกินร้อยแน่นอน
ก็คือ
จะไม่ให้
อืม
ครับจะไม่ให้เป็นล้านเป็นอะไรเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่า เคยเคยคำนวณมาเนี่ยมันจะเข้าแน่นอน แต่อีกอย่างหนึ่งเป็นพระเอกมาเลยนะศูนย์งวดนี้นะ
ครับ
แล้วออกวันอังคารด้วย
ก็คือว่าถ้าให้วิ่งวิ่งศูนย์เลยใช่ไหมพ่อ
ครับวิ่งศูนย์
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแนวทางเลขประจำวันนี้มี
ในใน
มีตัวไหนคะพ่อ เลขออกวันอังคาร
ประจำวันนะวันอังคารนะครับ มีสามตัวเดียวเนี่ยตัวเด่นเลย
อื
อืม
มครับ
สามก็จะเป็น เจ็ดศูนย์สาม เนาะค่ะเนาะ
ครับแต่ว่าเจ็ดศูนย์สามกับ ที่วันแน่ๆคือที่คือว่าทำถ้าศูนย์สามก็จะเป็นเจ็ดศูนย์สามทันที
ครับ
แต่แต่แต่ล่างนี่ก็จัดให้พิเศษอยู่แล้วคือถ้ามาก็หกสี่
ครับ
ครับหรือว่าเจ็ดห้าอยู่ตรงนี้แหละ
ครับครับผม
ครับ
ก็คือในในกำลังวันเอ็นในเลขวิ่งเลขรูดของที่คุณพ่อว่าที่เขาบอกว่าวิ่งรูดได้เป็นปีละเป็นล้านเนี่ยก็คือเลขวิ่งตัวนี้ไหมพ่อ
ครับตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
อืม แล้วสูตรจับคู่นี่คุณพ่อแบบคิดค้นมาเอง หรือว่าเรียนมาอีกครั้งคะพ่อ สูตรจับคู่
ก็เรียนมาเหมือนกันก็ ก็ เรียนมาเหมือนกันแล้วก็ จะเอามา เป็นองค์ประกอบ
อืม ก็คือเ
แต่ว่า
อืม
อาสูตรเลขวิ่ง แล้วก็สูตรจับคู่นี้มาจับคู่ผสมกันเลยใช่ไหมคะพ่อ?
ครับเอามาผสมกันเลยครับ
อืม
ก็ ก็ถือว่าดีนะ หาแนวทางเลขวิ่งแม่น ๆ นะคะเนาะ
ครับ
ครับ
ครับแนวทางเลขวิ่งนี่ถ้าเป็น
จับให้หน่อย
<coughs> โอ้อะไรครับปากมันถ้าเป็นประเทศนอกนี่ ไม่ไม่ค่อยพลาดครับ
เห็นเขาโทรมาบอกว่าวิ่งไม่ไม่ขาดทุนไม่หลุดเลย
ครับเขาเขาว่าไม่ถ้าว่าถ้าจะ ไม่ไม่ขาดค่ากับข้าวต้องได้ปลาทูทุกทุกรอบ
อ๋อ ก็คือว่าได้ตลอดตลอดเลยนะพ่อเนาะ
ได้ ครับ
ถึงจะเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้านะครับท่านผู้ชม
ครับ
ยังไงซื้อเลขก็ต้องกลับอยู่แล้ว
ก็ ถ้ามันผิดก็อย่างมากก็ สองวัน หรือว่าวันหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัววิ่งตัวรูดนี่ไม่พลาด
อืม อ๋อ
ต้องมีมาตัวหนึ่งให้เห็นจนได้บางทีก็มาตั้งสองเลย
ครับ ครับครับผม อ๋อวันนี้ก็ได้แอนตัวสูตรคำนวณไป เอฟ ซี ท่านไหนถ้าอยากได้เลขของน้องเด็กแฝดหรือว่าเห็นคุณพ่อว่าอยากจะแกว่งมีดผ่าหมากอยู่งวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับก็อยากจะทำอะไรที่ดีๆที่ว่า ให้ เอฟ ซี มีมีได้อย่างนี้เถอะ
ครับครับผม
ให้เอฟ ซี มีโชคมีลาภไอ้ตรงไหนที่ว่าพอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภด้วยกันก็อยากจะทำให้ดีๆที่สุดให้ เอฟ ซี ทุกท่านเลย
ครับครับผมก็ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับไม่ยากหรอกให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง น้อง พารวยนิวพาโชค ด้วยนะครับทุกท่านเลยครับและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้
ครับผม
ค่ะ
ใกล้ๆ ถึงวันจะเน้นให้แล้วก็อาจจะมีเลขฝันหรือ เลขลับ
ฝันก็แม่นคือกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ครับ
ห่าลางเทื่อก็คุณยาย เหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทางบ่ค่ะพ่อมาบอก
ครับ ครับอาจจะเป็นงั้นแหละอาจจะเป็นลูกหลานแกมาบอกก็ไม่รู้งวดที่แล้วก็
ครับ
อืม
ผิดแต้มเดียวคือว่า
ค่ะ
เขาเดินมาอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่นึกว่าเขาเดินมาบอกอาจจะขึ้นก็ขึ้นจริงๆเลย
เดินมาทางหน้าบ้านใช่
อ้อ
ครับเดินตามทางหน้าบ้านมาเลย
ไหมคะพ่อ แล้วทะเบียนบ้านพ่อ สามหนึ่งสอง หรือเปล่า
ครับสามหนึ่งสอง
อ๋อ
มันก็ออกทะเบียนบ้านนี่พ่อ
เออออกทะเบียนบ้านอีกเลย
เออก็เดินมาบอกแล้ว
เพราะว่า
ครับ
คิดไม่ถึง
คิดไม่ถึง
เออ เพราะว่าเห็นป้ายบางอย่างขึ้นมานี่เนาะ
ผมก็เสียดาย ครับถ้าเดินมาจากตรงป้ายมาเลยเลยเดินขึ้น
เออ
ค่ะ
มา
ออกทะเบียนบ้านสามหนึ่ง
ครับนั่นแหละผมก็คิดไม่ถึงเลยโอ้ดวงเป็นกระดวงไม่รู้
ค่ะย่างมาแถวศาลนี่บ่คะพ่อ
อืม
ครับเดินมาบอกตรงนี้แหละหน้าศาลเนี่ย
อื
จนผม
อ๋อ
ม
ว่าเอ๊ะ เลขมันไม่เคยออกด้วยนะว่ายังไงก็ต้อง ทำมีเงินจะทุ่มเทเยอะเลย
เออ
พอดีผิดแต้มเดียว
ค่ะ
ครับครับผม
หรือว่าเพิ่นดีใจเพิ่นได้ศาลเนาะ เพิ่นก็กลับมาบอกบ่จักเนาะค่ะ เพราะว่าใกล้ออกพรรษาแล้วเนาะค่ะ
ครับ ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
อืมครับคุณ
ก็ไม่แน่ดีไม่ดีถ้าออกเขากำลังจำพรรษาก็ไม่รู้ถ้าออกพรรษาอาจจะมา
ค่ะ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานอีกเป็นรอบหนึ่งเลย
อืม แล้วคุณยาย
อืม
คุณยายไม่มานานไหม หรือยังคะพ่อ
ยังไม่เห็นมาเลยครับ แต่ แต่งวดที่แล้วเนี่ยสงสัยจะใช้หลานมาก็ไม่รู้เลยหลานลักเดินมาบอก
ค่ะ
ที่เด็กน้อยมาบอกนะพ่อ
ครับ
อืม
เออมาบอกที่บ้านบ้านเลขที่สามหนึ่งสองนะพ่อ
นั่นแหละให้เด็กน้อย
อืม
เนาะ
ครับนั่นแหละเขาไม่นึกถึงเขาเดินมาตรง
ค่ะ
ทางมาตรงหน้าบ้านตรงป้ายพอดีเลย ก็ไม่คาดคิดไม่คิดว่าจะมาอย่างนี้
อืม เพราะว่ามาบอกเป็นตัวเนาะ เราก็บ่ได้เอาทะเบียนบ้านเนาะค่ะเนาะ
ครับนั่นแหละผมก็ไม่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่ทะเบียนบ้านก็
อืม
ค่ะ
สามหนึ่งสองอยู่แล้วตัดชื่อก็ถูกแต่ว่าไปเอาแต่ไอ้ที่ว่าสี่ห้าห้าเนี่ย
เออ
แต่ว่าคุณยายนี่หายไปน่าจะ สองสาม เดือนได้แล้วใช่ไหมคะพ่อ
ครับประมาณนั้นเลยครับ
อืมครับเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชม
ค่ะ เป็นแนวทางของอาจารย์ยอดเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ